อาวุธสุดแกร่งจากโหมด Swarm มีไว้ใช้ติดตัวผ่านได้ทุกระดับความยาก ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับอาวุธทุกชิ้นในโหมดนี้สามารถใช้ได้ดี แต่มันจะมีอยู่บางชิ้นครับที่ดีมากๆ และผมแนะนำให้หยิบมาตลอด ชิ้นแรกก็คือ Uwu Blaster ครับปืนที่เป็นม้ามืดสำหรับผมมากๆ โดยมันครับจะทำการยิงกระสุนไปที่ศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุด และถึงแม้ว่ากระสุนนั้นจะโดนแค่ศัตรูตัวแรก แต่ความถี่ที่มาจากเร่ง skill ของมันครับก็ดีมากๆ ทุกครั้งที่ผมเล่นผมจะหยิบอาวุธชิ้นนี้นะครับ เพราะมันเนี่ยช่วยในการ burst boss แล้วก็พวก mini boss ได้ดี แล้วแค่ไปยืนใกล้ๆพวกนั้นครับ มันก็จะโดนพลังของ Uwu Blaster เนี่ยยิงจนพรุนเลย อาวุธชิ้นต่อมาครับ Ice Blast Armor เกราะป้องกันน้ำแข็งที่สามารถกันการโจมตีครั้งต่อไปได้ครับแบบ 100%ในตอนที่เราเปลี่ยนระดับความยากนะครับ ผมแนะนำให้หยิบมา เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยตัวละครของเราอาจจะบอบบางมากๆ การมีอะไรมาช่วย save สักจังหวะครับจึงค่อนข้างสำคัญ และชิ้นสุดท้ายครับ The Annihilator ลำแสงทำลายล้างสำหรับพวกมอนตัวเล็กครับ เมื่อ Orbital Strike นี้ลงมาปุ๊บ มันครับจะทำการล้างหน้าจอ มอนตัวเล็กทั้งหลายก็จะหายไปเลย และนี่ครับก็คือส่วนหนึ่งของ